ต่อไปเป็นอาหารแฮมสเตอร์จาก Hamster Cafe นะคะ อันนี้ตัวดังมากเลย อันนี้จะเห็นว่ามันออกจากซีลแล้วนะคะเพราะจริงๆแล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแอดพยายาม รีวิวไปหนึ่งรอบแต่ว่า ไม่สำเร็จนะคะ ไม่สามารถต่อสู้กับความง่วงได้ จะเห็นว่าอันนี้ก็จะมีพืชนะ คล้ายๆของ ร้าน And Animal ที่เด็กชีชอบกินเลย โอ้ยน่ากินมากเลยอะ ดูสดใหม่มากนะคะ แต่ก็คือถ้าเทียบกับของร้าน And Animal เนี่ย อันนี้เทียบเพราะว่ามันมีความลักษณะสไตล์คล้ายๆกันนะคะ มันจะเห็นได้ว่า มันจะมี ธัญพืชที่เป็น ชิ้นเล็กเนี่ยในสัดส่วนที่มากกว่า ทีนี้จะไม่บอกว่าใครดีกว่าใครนะคะ แต่ว่าอันนี้ ให้เห็น ข้างในแล้วแต่คนชอบเนาะ เพราะว่านายท่านแฮมแต่ละองค์เนี่ยก็ <laughs> ชอบอาหารไม่เหมือนกันจริงๆ อันนี้เผื่อเป็นทางเลือกนะคะ ให้เพื่อนๆไม่ต้อง เรียกว่าซื้อมาทุกยี่ห้อเนาะ เห็นข้างในก่อนตั้งแต่แรก อันนี้ก็ อาหารอันนี้นะคะ น่าจะเป็นคริสปี้หรือเปล่านะ แอดไม่ค่อยแน่ใจ แต่ว่าจะเป็นส่วนผสมที่นิยมใช้กันในอาหารผสมของหลายยี่ห้อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเทกันนะ อันนี้ไม่ใช่ฝุ่นนะคะ อันนี้คือไข่ผงเนาะ น่ากินมากเลยแอบชอบความเขียว มีลูกเกด ดอกอัญชัน แล้วก็มีธัญพืชหลากหลายนะ ธัญพืชก็มีทั้งชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะคะ สีสันสดใสน่าทานมากๆเลยค่ะ